พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงปลาเนี่ย เพราะว่าอากาศเย็นๆนี่คืออากาศปิดครับ อากาศปิดนี่ปลาสิอึดอัด สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาให้เงี้ยปลาครับ มาเบิ้งผ้าพี่น้องมาเบิ้งปลา ปลาที่นาบานเลี้ยงไว้นะครับ มื้อนี้มันมีความพิเศษก็คือว่า ใส่อุปกรณ์ ต่อกล้องครับขนาดพิเศษ สิมาถ่ายภาพปลาให้ พี่น้องได้เบิ้งครับว่าสงกรานต์เนี่ยสิได้โอกาสจับ เขาว่าเขาโตใหญ่ปานใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งนำกันครับว่า ไปเบิ้งครับ ปลาบ้านเลี้ยงไว้เองเนี่ยแหละครับ นี่ครับอาหาร อาหารปลา ให้มือละซ้ำนี่แหละครับ ให้หลายบ่ได้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
การให้อาหารปลากับบ่แม่นว่าเราอยากให้เวลาใด ก็ได้หรือว่าให้จั่งใดก็ได้นะครับมันมี เทคนิคมันมีสูตรมันมีความพิเศษในการว่าเราสิให้อาหารปริมาณส่ำใดแล้วก็ให้ไว้ช่วงเวลาใด นะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการให้อาหารปลาเนี่ยก็คือประมาณ แปดโมง บ่เกินสิบโมงครับ แปดโมงบ่เกินสิบโมงนี่เป็นช่วงเวลาที่อากาศมันเปิดครับอากาศเปิดแล้วก็ ความดันอากาศมันสิสูงครับ และอีกอย่างหนึ่ง ปลามันก็สิออกหากินช่วงเวลานี้แหละครับมันสิบ่นอนนะครับเพราะว่ามันตื่นแล้ว กับช่วงเวลาหนึ่งที่ว่าบ่สมควรให้อาหารปลาเลยก็คือ เวลามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับอากาศเย็นๆฝนสิตกหรือฝนตกเช้าใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าเวลาใดนะครับยามมื้อแลงยามมื้อเช้านี่ก็คือ บ่สมควรให้อาหารปลาในช่วงเวลานี้ครับ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าอากาศปิดครับอากาศปิดก็คือ ความดันอากาศมันน้อยครับ มันเฮ็ดให้ปลา บ่ย่อยให้มันอึดอัดครับ
เดี๋ยวนี้มันคุ้นคนนะนะครับแต่ก่อนนี่บ่คุ้นเลยเพราะว่า เอาดางมาใส่เทียนึงแล้ว ปลามันบ่คุ้นคน ปลาดุกอุยครับ ปลาดุกอุยกับปลาดุกรัสเซีย แล้วก็ปลานิ่น ปลาตะเพียน ปลาอีสก แล้วก็ปลาบึกครับ ปล่อยลงไปนั่นกัน ก็เอิ้นรวมๆกันว่าปลาเบญจพรรณครับ บึกที่ขึ้นมาเห็นมาใครบึก บึกตัวละสองโล เหมือนว่าเขาจะกลัวกล้องนะครับมันค่อยขึ้นมาเลย เพราะกล้องมันมีไฟแฟลชด้วยครับ อยู่ห่างๆครับไม่มาเลยบึก โอ้โหมา มาใกล้ๆนี้เอง อืม ไม่ขึ้นตอนกดชัตเตอร์นะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เห็นหัวแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้จังจัง หลายนะครับพี่น้องท่านใดที่เลี้ยงปลาเนี่ย เพราะว่าอากาศเย็นๆนี่คืออากาศปิดครับ อากาศปิดนี่ปลามันสิ มันกินเหยื่อกินอาหารเป็นปกตินะครับแต่ว่ามันสิอึดอัด คือความดันในอากาศมันสิต่ำครับความดันในอากาศสิต่ำ ออกซิเจนในน้ำก็สิน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าการให้อาหารไม่ต้องให้หลายครับเดี๋ยวปลาสิตายครับมันสิท้องอืดตาย แม่นดีครับ
ช่วงเวลานี้ครับ ถ้ามีใบพัดตีน้ำนะครับ ปั่นไปเลยครับ ปั่นให้มันเพิ่มอากาศ เพิ่มออกซิเจนในน้ำครับ หรือว่าท่านก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับ สูบจากฝั่งหนึ่งมาปล่อยอีกฝั่งหนึ่งครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติก็แล้วแต่ฟ้าแต่ดินแม่นบ่ครับ แล้วแต่ดวงแต่วาสนา เลี้ยงเล่นๆก็ได้แบบเล่นๆครับ เลี้ยงจริงๆจังๆก็ได้เป็นเงินเป็นทองครับ
เห็นบ่ครับงามพอใส่ได้เลยเนาะครับเนาะ ยอดกำลังสิโอ้ย ยอดกำลังสิงามเลยครับ สุดยอด